สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้เรามาอีกแล้วเนาะ อยู่มาแป๊บๆจ้ะ โอ้ยบิลลี่นะ วันนี้เราก็ลูกสาวคนเล็กเราจะมากินของหวานกันจ้ะ แล้วก็จะมีผลไม้อยู่สองอย่างสามอย่างเนาะน้องเจนาต้าจะมาลองกินลอดช่อง เป็นครั้งแรกจ้ะ ที่น้องเจนาต้าจะกินลอดช่อง เราก็มีขนมถ้วยด้วยจ้ะ มีถั่วดิน แก้วมังกรเนี่ยโอ้ยบิลลี่น่ะ
Sorry. Sorry.
พอรู้ว่าเราทำวิดีโอน่ะ บิลลี่ก็จะไปเดิน ขยำ
ผมเอาน้ำแข็ง
เศษกระดาษ ให้แบบวิดีโอแบบเป็นเสียงดังแล้วก็ไปเอาน้ำแข็ง
ผมเอาน้ำแข็งครับ
ผมเอาน้ำแข็งครับ มีแก้วมังกรซาลาเปา ขนุนน้องเจนาต้าชอบขนุนมากๆจ้ะ แล้วเราก็ไปซื้อมะม่วงมาให้บิลลี่ด้วยจ้ะ บิลลี่อยากกินตำมะม่วง เดี๋ยวเรากินของหวานกับลูกสาวเรา เสร็จแล้ว
What do I got to do with that?
เราจะไปกิน <laughs> เราจะไปตำมะม่วง Mangoes, remember you want to eat
Oh, the mangoes.
Yeah,
Yeah.
Mango ส้มตำ
Ew, what is that?
What?
บิลลี่
Ew.
<laughs> What?
บิลลี่บอกว่านี่อะไร
This is good. I like this. I like this. That's not even a dessert. I don't know why you have
Try it. No, try it.
It's a peanut.
It tastes good.
Tastes good.
Oh, they're peanuts. Peanuts are good.
<laughs>
They look wet.
Yes.
They are.
Try it.
I don't know how that's a dessert. But okay.
<laughs> บิล ลี่บอกว่าไม่ใช่ของหวานสักหน่อยเลยบอกมากินของหวานมาบอ
Those are good.
กว่าเป็นพวกผลไม้ด้วย
What's that?
มี
What's that?
I don't know what is Thai call, but we call ขนมถ้วย Try it.
Oh.
Come here.
Oh, that's a lot.
Get everybody to see your face too.
นิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อย
Mm.
Is it good?
Yeah, that's good.
บิลลี่บอกอร่อยจ้ะ
That's good.
เดี๋ยวจะทำวิดีโอกับลูกสาวเราสองคนบิลลี่
What's that? What's that?
เขามาร่วมแจมเฉยเลย
What's that?
ขนมลอดช่องเราไม่รู้ภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไร Try it อันนี้
Small. That's too much.
โอเคบิลลี่จะลองลอดช่อง
Yeah, it's okay. Yeah, all right, good.
บิลลี่บอก good.
I don't like the texture, but it tastes good.
Sweet เลย
It pretty much tastes just like this.
No one can see you.
It tastes the same as that. What's that?
ซาลาเปา What's called babe?
Red bean paste buns.
อือฮึ Try that. เอาบิลลี่จะมาชิมทุกอย่าง เลย
A little bit.
Yeah, that's good.
That's for you later on.
Hmm.
Want to try it too?
No. What's that?
บิลลี่ บิลลี่
What's that?
บิลลี่ไม่ลองจ้ะข้าวต้มมัด
Oh, yeah, I've had that before.
Want to try?
No, I've had it before.
Okay.
I've had it before. What's that on your shoulder?
โอ้ยบิลลี่น่ะ สวัสดีครับก่อนอันนี้ สวัสดีครับ ไปแล้ว
Yeah, my face is all fat.
เราจะทำวิดีโอกับน้องเจนาต้าเราที่นี่ โอเค
Okay.
<laughs> Try it. ครั้งแรกที่น้องเจนาต้าจะลองกินขนมลอดช่องจ้ะ เพราะว่าวันนี้แบบไปร้านเอเชียเนาะแล้วน้องเจนาต้านะเห็นลอดช่อง เขาก็เลยบอกว่าเขาอยากจะลองกินลอดช่อง นี่เพื่อนๆลอดช่องแบบกลิ่นใบเตยจ้ะแบบไม่แน่ใจหรือเปล่านะว่าเป็นคนลาวหรือว่าคนเวียดนามเขาทำขายจ้ะ
It's good.
อืมอร่อย หรือว่าจะเป็นคนไทยเราทำไปขาย เพราะรสชาติเหมือนคนไทยเลยอ่ะ เหมือนบ้านเราเลยอ่ะ อืม อร่อยลูก อร่อย
อร่อยค่ะ
เป็นครั้งแรกที่น้องเจนาต้าจะกินขนมถ้วยจ้ะ
Hmm.
อร่อยไหมลูก
I don't know how to feel about it.
<laughs> น้องเจนาต้าตอบไม่ถูกจ้ะ เดี๋ยวเราลองชิมดู
Kind of tastes like a coconut. Also kind of tastes like banana.
เพราะว่าเป็นขนมถ้วยที่แช่แข็งมาจากเมืองไทยจากเขาเอามาขายเนาะแล้วแววก็แค่เอามาอุ่นแววเอามาใช้ในมันหนึ่งในหม้อหนึ่งเนาะจะออกมันๆจ้ะไม่มันๆหวานๆแต่ว่า กินแบบ <laughs> กินที่บ้านเราอ่ะ อร่อยกว่า เพราะว่าเรามันอยู่ในช่องแข็งเนาะเราจะต้องเอามาอุ่นอีกทีนึงจ้ะรสชาติมันก็จะแบบว่า อร่อยอยู่แต่ก็ไม่ได้แบบว่า อร่อยมากเหมือนเรากินแบบว่าอยู่ที่เมืองไทยอ่ะ
It's okay. Okay, what next?
ใช่ดิ
Mhm.
ซาลาเปานี่น้องเจนาต้ากินตลอดจ้ะซาลาเปา น้องเจนาต้าจะชอบซาลาเปา
Delicious.
อือฮึ เราไม่ได้แกะขนุนตั้งแต่ตอนแรกเนาะ แค่นี้ก่อนจ้ะ <laughs> ถั่ว
Good.
อือฮึ พอดีแบบไปเจอเขาขายถั่ว ถั่วดินบ้านเราอ่ะเพื่อนๆ ถั่วดินสดจ้ะ แล้วแหววก็เอามาต้มเนาะอย่างอร่อยเนี่ย อร่อยมากๆจ้ะ หนูลองชิมดู
I don't know how to open it. Oh. Mm.
อร่อยไหม
Oh, like huh? Hmm. What next?
แก้วมังกรไหมลูก เอ้า
It's delicious. I love dragon fruit.
น้องเจนาต้าชอบมากๆจ้ะไอ้กับแก้วมังกร วันนี้แบบไปไม่มีแก้วมังกรที่เขาขายราคาถูกเนาะแบบไปได้แก้วมังกรลูกเนี่ยจ้ะ ลูกละ120 บาท ถ้าเป็นเงินไทย ส่วนขนุน ชิ้นนี่ชิ้นละ300 บาทจ้ะเงินไทย แต่ชิ้นใหญ่นะเพื่อนๆเนี่ย หอมหวานเลยจ้ะ ถั่วดินในจานนี่เนาะแบบซื้อมาในราคา200 บาท น้องเจนต้าจะกินข้าวต้มมัด ส่วนข้าวต้มมัดนี่น้องเจนต้าจะชอบมาก แล้วน้องอลิเซียก็ชอบมากๆจ้ะ พอดีน้องอลิเซียเขาไม่อยากออกกล้องเนาะ <laughs> น้องอลิเซียก็เลยไม่ออกกล้องจ้ะ มีแต่น้องเจนาต้า อยากจะแบบมากินให้เพื่อนๆได้ดูว่า น้องเจนาต้ากินลอดช่องครั้งแรก หน้าตาจะออกมาแบบไหน <laughs> แต่นางก็กินแล้วนางก็ชอบจ้ะ เดี๋ยวก่อน แต่ข้าวต้มมัดเนี่ยน้องเจนาต้าน้องอลิเซียจะกินประจำจ้ะเวลาแบบไปร้านเอเชียเนาะ เราจะซื้อมาประจำมัดเนี่ยชิ้นเนี่ยอยู่ในราคา60 บาทจ้ะถ้าเป็นเงินไทย
Mm.
อร่อยไหม
Mm.
แววถึงบอกว่าลูกสาวคนเล็กแววน่ะกินทุกอย่างจ้ะชอบทุกอย่าง
I want some more of that.
<laughs> นางจะเอาอีก เดี๋ยวเราถึงจะไปแกะแล้วก็ใส่ตู้เย็นเนาะ ไปผ่าแล้วก็ไปแกะใส่ตู้เย็นไว้ โอ้ยโอ้ยหอม กลิ่นขนุนยังหอมเลยเพื่อนๆเอาลูก ชอบทุกอย่างจ้ะ เดี๋ยวมะม่วงนี่เราจะไปตำให้บิลลี่ทีหลังนะ มะม่วงแพ็คเนี่ยอยู่ในราคา 240 บาทจ้ะ เป็นมะม่วงแบบว่าลูกเล็กๆกับเพื่อนๆ วันนี้เขาไม่มีมะม่วงขายลูกใหญ่เนาะเขามีแต่ลูกเล็กๆเราก็เลยซื้อมะม่วงลูกเล็กมา 240 บาทจ้ะ เราว่าได้เยอะเหมือนกันอยู่นะเนี่ย ลูกสดๆด้วยจ้ะ อร่อย น้องเจนาต้าเนี่ยชอบทุกอย่างจริงๆ นางจะชอบลองแบบว่า อยากลองชิมของใหม่ๆ อาหารแบบว่าอาหารไทย อะไรที่นางไม่เคยกินเนี่ย นางก็ชอบแบบว่าอยากจะลองชิมทุกอย่างเลย ยิ่งถ้าเป็นขนมหวานน้องเจนาต้ายิ่งชอบจ้ะขนมหวานของเมืองไทยเรา ปกติแบบจะทำอ่ะลอดช่องสิงคโปร์เนาะที่เราทำเองอ่ะเป็นแป้งสีๆอ่ะแต่คราวเนี่ยนางอยากกินลอดช่องแบบเนี้ยที่เขาขายอยู่ร้านเอเชียเราก็เลยซื้อให้นางกิน อร่อย
Mm,
เนาะ
it's okay. I mean, I like it, but at the same time, I don't like it.
หนูชอบอันไหนมากที่สุดลูก น้องเจนตาบอกชอบขนุนมากที่สุด ส่วนซาลาเปาน้องเจนตาก็จะชอบกินอ่ะแบบซื้อมาที่แบบว่าสำเร็จรูปมาแล้วเนาะเราแบบเอามาอุ่นอีกทีนึงจ้ะ เราเอามาหนึ่งเอามาอุ่นอีกทีหนึ่งแบบไม่ได้ทำเองเนาะนี่แบบซื้อมาจ้ะ อะไรลูกเอาอีกเหรอ
More, please.
น้องเจนตาจะเอาอีกเดี๋ยวจะต้องไปผ่าหรือมั้งที่เนี่ยไปผ่าแล้วก็แกะแช่ตู้เย็นไว้เอาลูกอร่อย อร่อย
You want some? Yeah.
น้องเจนตาอยากเอามาแบ่งเพื่อนๆกินด้วยจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนด้วยจ้าที่เป็นกำลังใจให้แหววมาตลอดทั้งเพื่อนใหม่แล้วก็เพื่อนเก่า ยังไงแหววก็ขอฝากคลิปวิดีโอคลิปนี้แล้วก็คลิปต่อๆไปของแหววด้วยจ้ะ คลิปนี้แหววก็ขอจบเพียงแค่นี้เนาะเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปต่อไปเพื่อนๆ คอยติดตามแหววจะไปตำมะม่วงให้บิลลี่กินจ้ะ คลิปนี้แหววก็ขอจบเพียงแค่นี้นะเพื่อนๆ สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย ไปกดให้มัมมี่สิคะลูก ไปกดวางให้มัมมี่หน่อยค่ะ